ราศีมิถุนนะครับมิถุนนะ มิถุนนี่รายละเอียดเยอะนะบอกก่อนมิถุนมาแล้วมิถุนนะ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปันกันไปเยอะๆนะครับ เราอยู่ในสังคมแห่งการแบ่งปัน นะครับผมแบ่งปันให้คุณคุณก็แบ่งปันต่อไปให้เพื่อนให้ญาติคุณบ้าง นะครับแล้วก็สังคม ไลฟ์สดเนี่ยจริงๆเป็นสังคมที่ดีนะครับ เราเจอกันนะครับเรามีความรู้สึกดีต่อกันดุจเพื่อนดุจญาติมิตรนะครับแล้วเราก็คอมเมนต์กันที่มันดีๆนะ เพราะเวลาคุณเม้นต์เนี่ย บางทีไอ้เพื่อนในเฟซคุณมันก็มาเห็นด้วย นะครับบางทีเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ดีคุณพอมาเห็นคุณเม้นต์อุ๊ยตายแล้วอีนี่ทำไมเป็นคนเม้นต์อะไร เห็ดสดขนาดนี้เนี่ยดูหน้าตาตัวจริงดูแล้วน่าเป็นคนดีทำไมพอมาเห็นมันเม้นตายแล้วทำไมเป็นคนแบบนี้ ฉะนั้นเม้นอะไรที่มันดีๆเราอยู่ในสังคมที่นะครับมีมิตรภาพมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีก็เม้นกันดีๆนะครับนั่นแหละและสังคมมันก็จะน่าอยู่นะ นะครับ เอา ถัดจากลัคนาราศีกรกฎไปแล้วเมื่อกี้ก็มาถึงชาวลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดนะ ครบแล้วทั้ง12ลัคนาราศีนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนดวงความรักในเดือนแห่งความรักตรงนี้ไปจนถึง ปลายปี2567หรือสิ้นปีนั้นต้องบอกเลยว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักของคุณ จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นประ นะครับในอะไรในช่วงหลังจากเมษายนไปแล้ว ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับ คุณจะมีอุปสรรคในความรักนะครับ นะ คุณคบหาใครอยู่ถ้ากำลังอยู่ในช่วงการคบหากันนั้น จะเออเลอเออเตออยู่ไม่ได้นะครับต้องพยายามชัดเจนมากขึ้นนะ เพราะดาวจะเป็นประแล้วก็เดินเข้าเรือนวินาศด้วย หรือคบไปแบบไม่มีอนาคตเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะบอกก่อน หรืออย่างน้อยที่สุดคุณจะเจออุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ความรักของคุณ มันก้าวไปได้ไม่ค่อยสุดก็เป็นไปได้ นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะย้ายจากราชาโชคไปอยู่ในเรือนวินาศอ๋อโทษไม่ใช่เป็นประนะครับเป็นจุลจักรขอโทษนะครับพูดผิดนะขอโทษนะไปเป็นจุลจักรไปอยู่กับดาวมฤตยูเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงฉะนั้น ถ้าใครคบหากันอยู่ พยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันคิดไว้อยู่แล้ว ก็พยายามทำให้อะไรอะไรมันดูเป็นรูปธรรมมันชัดเจนยิ่งขึ้น นะ ให้คนรักคู่ครองเขามีความเชื่อมั่นในตัวเรามากยิ่งขึ้น แบบนี้จะไปได้ แต่ก็มิวายนะครับสำหรับคนที่คบหากันแล้วยังไม่ได้แต่งนะมีโอกาสจะมีอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่แต่งงานกันเป็นครอบครัวเป็นคู่ครองไปแล้วดาวที่เดินวินาศแบบนี้พยายามอย่าหาเรื่องใส่ตัวพยายามประนีประนอมคุยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ เพราะดาวเป็นประแล้วเดินวินาศเนี่ยบางครั้งมันมีคนอื่นมาชอบเราเราก็อาจจะไม่ได้ชอบหรอกแต่เดี๋ยวคู่ครองเราเข้าใจผิดได้ นะก็ต้องดูให้ดีดูให้คือให้รู้สึกว่า มีความสบายใจซึ่งกันและกันน่าจะแฮปปี้ที่สุด ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นั้น นะครับในช่วงเดือนแห่งความรักตรงนี้ไปจนถึงปลายปีหรือสิ้นปี2567มีโอกาสจะไปเจอรักแต่แบบเปิดเผยไม่ได้นะ หรือไปเจอรักทางไกลเขาอยู่ต่างประเทศบ้างอยู่ทางไกลบ้างอยู่ต่างจังหวัดบ้างไม่ค่อยได้เจอกันและเปิดเผยสถานะไม่ได้ จะด้วยหาด้วยเหวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในเงื่อนไขนี้เพราะนี่ดาวพฤหัสจะเปลี่ยนจากลาภะราชาโชค มาเป็นจุลจักรและอยู่วินาศแล้ว นะครับ ฉะนั้นใครที่คบหากันอยู่ นะครับคุณพยายามทำดีต่อกันให้เขามีความรู้สึกถึงความมั่นคงทางด้านจิตใจเข้าไว้แล้วจะไปได้ แต่ถ้าเกิดยังทำตัวเป็นไม้หลักปักขี้เลนอยู่ให้คู่ครองแม่งมีแต่เรื่องจุกจิกตื่นเต้น แต่เรื่องบ้าๆบอเนี่ยนะฮะโอกาสจะไปไม่รอดหลังจากดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมีสูงนะบอกก่อนนะ และสุดท้ายท้ายสุดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนตรงนี้นั้น ใครนะครับที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว นะดาวพฤหัสเนี่ยมันมาจากเรือนปัตตนิคือเรือนคู่ครองแล้วก็มาจากเรือนกัมมะคือเรือนการงานด้วย ถ้าคุณเป็นคู่รักกันแล้วทำงานอยู่ร่วมกันก็ต้องพยายามอย่าไปเอาไอเดียของเราเป็นหลักจนคู่ครองเขามีความรู้สึกว่าเขา ดูไม่มีความสามารถให้เขารู้สึกแย่อย่างเงี้ยอย่าไปทำให้พยายามปรึกษาหารือเป็นเหมือนกับ นะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันความรักแบบนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนถึงจะไปได้ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองกำลังจะเดินเป็นวินาศด้วยและเป็นจุลจักรด้วยอย่างเนี้ย นะครับ ถ้าเราไปเอาความคิดเราอย่างเดียวความรักก็จะติดล็อกได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนให้ฟังชัดๆนะ ชัดๆนะครับแต่ชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีปัญหาความรักที่เคลียร์ไม่ลงตัวมาก่อนหน้านี้ นะครับก็ผมจะบอกยังไงอะดาวมันกำลังจะขยับย้ายแล้วอะ31 เมษายน30 เมษายนเนี่ยดาวคู่ครองของชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะย้ายแล้ว ฉะนั้นอะไรปรับได้คุยกันได้จูนกันได้ก็พยายามคุยกันตั้งแต่ตอนนี้นะ ความรักจะได้เดินต่อไปได้นะครับ นะ ก็ไลฟ์สดมาถึงลัคนาราศีสุดท้ายแล้วก็คือชาวลัคนาราศีมิถุน วันนี้ผมไลฟ์ไป2รอบนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ2ชั่วโมงไลฟ์ไปแล้ว1รอบกับ6ลัคนาราศี แล้วก็พักไป1ชั่วโมงแล้วก็มาไลฟ์ต่ออีก6ลัคนาราศีคือหัวข้อเดียวกันคือ ดวงความรักล้วนๆนะครับจากเดือนแห่งความรักถึงปลายปีหรือสิ้นปี ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการนะซินแสหมิงไปก่อนนะครับเดี๋ยวผม ต้องไป ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวไปเพิ่มเติมแบบบ้านให้ลูกค้าหน่อยฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านี่ก็เดินทางอุตลุดเลยนี่ก็ถึงรีบมาไลฟ์สดให้ทุกท่านก่อน นะขอให้โชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ